สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่เกม Soulland Newworld นะครับ อยู่กับผม LUNGFAPZ นะครับ
Stella Gold Plus บริการเติมเกมออนไลน์ทั้งมือถือและ พี ซี ครอบคลุมมากมายหลายเกม บัตรส่วนลดสูงสุดถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เติมเร็วเติมไว ไว้ใจ Stella add LINE ไปที่ Stella Gold Plus อย่าลืมแจ้งโค้ด เอฟ เจ ศูนย์ เจ็ด คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน
คำถามพบบ่อยนะครับที่ตลอดระยะเวลาที่ลุง stream เกมนี้มานะครับก็มักจะมีคำถามเดิมๆซ้ำๆอยู่ไม่กี่คำถามนะครับซึ่งก็เป็นคำถามที่พอดูๆแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มักจะเกิดขึ้นกับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่เคยเล่นรวมถึงผู้เล่นสายฟรีด้วยนะครับคำถามนั้นมีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ลุงจะมาตอบคำถามทั้งหมดในคลิปนี้นะครับผมครับเรามาเริ่มกันที่คำถามที่หนึ่งนะครับคำถามที่หนึ่งที่ลุงมักจะพบบ่อยๆเลยนั่นก็คือในส่วนของกระดูกวิญญาณนะครับรับยังไงตอนนี้เลยเลเวลไปแล้วแต่ว่ายังใส่กระดูกวิญญาณไม่ได้นะครับซึ่งลุงเนี่ยเคยทำคลิปไว้แล้วนะครับคลิปหนึ่งว่ากระดูกวิญญาณเนี่ยต้องทำยังไงงั้นเดี๋ยววันนี้จะอธิบายเป็นเป็นเพียงแค่เสียงประกอบก็แล้วกันเนาะคือกระดูกวิญญาณนะครับถ้าหากว่าใครที่เพิ่มระดับขึ้นไปแล้วนะครับสามสิบ up ไปแล้วเนี่ยแต่ยังใส่กระดูกวิญญาณไม่ได้นะครับให้เราเลื่อนมาที่ภารกิจที่ด้านล่างตรงนี้นะครับหาภารกิจที่มันมีชื่อว่ากระดูกวิญญาณนะครับทำ quest นั้นให้เสร็จนะครับถึงจะปลดล็อกฟังก์ชันของกระดูกวิญญาณนะครับ ต่อมาคือคำถามที่สองครับคำถามนี้ก็เป็นคำถามที่ยิงคำถามมาบ่อยเหมือนกันนะครับคำถามนี้ก็คือว่าอัพเลเวลยังไงนะครับทำไมผมเล่นแล้วเลเวลมันไม่อัพนะครับโอเคเรามาดูกันนะครับผม ในส่วนของเลเวลตัวละครนะครับแน่นอนว่าตัวละครของผู้เล่นเนี่ยนะครับไม่สามารถอัพเลเวลได้ตามอำเภอใจนะครับเราไม่สามารถเล่นหนึ่งวันแล้วก็ไปที่ระดับ หกสิบเจ็ดสิบ เลยไม่ได้เพราะอะไรเรามาดูกันนะครับเรามาดูส่วน อี เอ็กซ์ พี กันก่อนดีกว่านะครับเวลาที่เราดูนะครับว่า อี เอ็กซ์ พี ประจำวันของเราเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับให้เพื่อนๆกดมาที่คำว่าผจญภัยตรงนี้นะครับ เมื่อเรากดเข้ามานะครับเราจะเห็นหลอด อี เอ็กซ์ พี ที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับซึ่งนี่ก็คือค่า อี เอ็กซ์ พี ที่ผู้เล่นนะครับสามารถเก็บได้ประจำวันนั่นเองนะครับไม่สามารถเก็บไปได้มากกว่านี้แต่ว่าค่า อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับมันจะแยกกันกับเนื้อเรื่องหลักนะสำหรับผู้เล่นที่ยังมีเนื้อเรื่องหลักอยู่เนี่ยตรงนี้ค่า อี เอ็กซ์ พี ก็จะยังไม่สุดนะครับมันแยกกันระหว่าง อี เอ็กซ์ พี เนื้อเรื่องกับ อี เอ็กซ์ พี ที่อยู่ในภารกิจประจำวันพวกนี้นะครับผม แล้วทีนี้เนี่ยเราจะเลื่อนระดับอย่างไรนะครับให้เรากดมาที่รูปโปรไฟล์ของตัวเองครับจากนั้นให้เรากดมาที่เครื่องหมายตกใจที่อยู่ด้านหลังของหลอด อี เอ็กซ์ พี ตรงนี้นะครับ ในนี้นะครับจะมีข้อมูลเขียนบอกไว้นะครับว่าผู้เล่นเนี่ยนะครับสามารถที่จะเลื่อนระดับต่อไปเนี่ยได้วันไหนนะครับ คือเขาบอกว่าสำหรับอันนี้นะครับก็คือเลเวลเนี่ยจะเลื่อนได้ในวันที่หกนะครับซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่ห้านะครับดังนั้นต้องรออีกหนึ่งวันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่ห้านี้นะครับผู้เล่นเนี่ยเล่นยังไงก็ไม่สามารถขึ้นเป็นระดับห้าสิบหกได้นะครับจะต้องรอให้ทางเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเปิดให้ในวันที่หกนั่นเองนะครับ คำถามต่อมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของการอัพพลังนะครับมีผู้เล่นหลายคนเนี่ยก็ตั้งคำถามกับผมเนี่ยเยอะเหมือนกันนะคำถามนี้โดยเฉพาะคำถามที่ว่าอัพค่าพลังยังไงครับพี่ให้ค่าพลังเราสูงขึ้นและเราจะหาอุปกรณ์ระดับ อี เอ็กซ์ เนี่ยใส่ได้ยังไงตอนนี้ผมระดับห้าสิบห้าแล้วยังไม่มีอะไรใส่เลยครับผู้เล่นสายฟรีตรงนี้ต้องรู้นะครับว่าเราจะหาได้อย่างไรเอาละลุงจะพามาดูนะครับ อย่างแรกนะครับสำหรับผู้เล่นสายฟรีนะครับที่จำเป็นจะต้องลงไปทำนั่นก็คือการลงสนามประลองนั่นเองนะครับซึ่งสนามประลองตัวนี้จะอยู่ที่เลื่อนขั้นนะครับจะมีอยู่สองสนามด้วยกันนะครับนั่นก็คือสนามประลองแบบสามต่อสามแล้วก็สิบต่อสิบจะลงอันไหนก็ได้นะครับแต่ว่าเรามาดูเงื่อนไขของสนามประลองกันดีกว่านะครับในส่วนของตัวเงื่อนไขสนามประลองนะครับเราสามารถเก็บแต้มเหรียญตัวนี้นะครับแบบนี้นะครับเราสามารถเก็บได้นะครับสูงสุดนะครับอยู่ที่สัปดาห์ละ หมื่น คะแนนนะครับและก็เก็บได้สูงสุดเพียงแค่ สองหมื่น คะแนนเท่านั้นพูดง่ายๆก็คือทุกๆครั้งที่เราเก็บได้เต็ม สองหมื่น เราจะต้องนำมาใช้หรือพูดง่ายๆก็คือเราสามารถนำมาแลกได้ทุกสัปดาห์สัปดาห์ละหนึ่งชิ้นเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเอาคะแนนจากการประลองตรงนี้เนี่ยไปแลกอะไรนะครับสมมติว่าในหนึ่งสัปดาห์แรกนะครับเพื่อนๆเล่นเข้ามานะครับทันทีที่ เพื่อนๆเนี่ยนะครับเลื่อนระดับถึงระดับห้าสิบแล้วนะครับก็ได้มีโอกาสมาประลองสนามนี้นะครับเก็บคะแนนไปนะครับหนึ่งสัปดาห์แรกเนี่ยนะครับได้อ่าอะไรนะได้คะแนนครบ หมื่น นะครับเพื่อนๆก็กดมาที่ตรงนี้นะครับเมื่อเรากดเข้ามานะครับเราก็จะมากดแลกอุปกรณ์อยู่ที่ตรงนี้นะครับเขาเขียนว่าอุปกรณ์แข่งขันนะครับเรากดเข้ามาตรงนี้ครับคือแต้มตรงนี้นะครับที่เราเก็บสะสมตลอดการเล่นของเราเนี่ยนะครับ หมื่น แต้มเพื่อนๆก็สามารถนำมาแลกออฟตรงนี้ได้นะครับตามระดับเลเวลอย่างเช่นหมวกใบนี้นะครับต้องใช้ แปดพัน แต้มในการแลกนะครับแล้วก็เงื่อนไขคือผู้เล่นจะต้องมีระดับเลเวลห้าสิบนะครับจึงจะสามารถสวมใส่ได้เราจะสังเกตว่าค่า status ของมันเนี่ยสูงมากๆเลยนะครับต่อมาครับก็คือในส่วนของตัวหัวไหล่นะครับตัวนี้ก็จะ แปดพัน แต้มเหมือนกันเงื่อนไขคือเลเวลห้าสิบสอง ชุดตรงนี้ก็เลเวลห้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเข็มขัดเลเวลห้าสิบสี่ครับรองเท้าเป็นเลเวลห้าสิบห้าและชิ้นสุดท้ายก็คือต่างหูนะครับตัวนี้จะอยู่ที่เลเวลห้าสิบหกนั่นเองนะครับตรงนี้ก็คือผู้เล่นสายฟรีทุกคนเนี่ยสามารถสวมใส่ได้แล้วก็หาได้ตามระดับเลเวลนะครับก็คือหมวกห้าสิบครับชุดเกราะห้าสิบเอ็ดหัวไหล่ห้าสิบสองเข็มขัดห้าสิบสี่และรองเท้าห้าสิบห้าครับโอเคครับตรงนี้ก็เป็นวิธีการเพิ่มค่าพลังจากออฟที่เราสวมใส่นะครับต่อมาเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเพิ่มพลังได้จากตัวไหนอีกนะครับแน่นอนว่ามันก็คือการ์ดวิญญาณนั่นเองนะครับในส่วนของตัวการ์ดวิญญาณนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะโดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ที่แบบว่ามีงบเติมไม่มากหรือว่าไม่เติมเลยนะครับลุงขอแนะนำนะครับอย่าเพิ่งทำการ์ดระดับ ยู อาร์ ขึ้นมานะครับโดยเฉพาะ ยกตัวอย่างเช่นนะครับการ์ด ยู อาร์ ประเภทพวกนี้นะครับอย่างที่ลุงมีเนี่ยนะครับบริเวณนี้นะคือเราไม่จำเป็นต้องทำ ยู อาร์ ขึ้นมานะครับเป็นไปได้ก็ใช้ เอส เอส อาร์ ไปก่อนแต่ต้องเป็น เอส เอส อาร์ บวก สิบหก นะครับเราสามารถเลือกอ่าค่า stat ได้นะครับว่าเราต้องการการ์ด critical หรือว่าการ์ดถนัดล่าวิญญาณนะครับตรงนี้แต่แนะนำว่าการ์ด เอส เอส อาร์ ทุกใบควรจะบวกเลเวล สิบหก นะครับหากว่าเรามีของมากพอจะทำ ยู อาร์ แล้วเราค่อยทำแต่ในส่วนของการ์ด ยู อาร์ ถ้าจะให้ทำจริงๆนะครับลุงขอแนะนำให้เราทำการ์ด ยู อาร์ ที่มันเป็นการ์ด ยู อาร์ อี เอ็กซ์ แบบนี้นะครับนั่นก็คือนำการ์ด อี เอ็กซ์ นะครับมาหลอมเป็นการ์ด ยู อาร์ นั่นเองจะได้คะแนนที่สูงแล้วก็ค่า status ที่ดีกว่าการ์ด เอส เอส อาร์ ทั่วไปนำมาหลอมนั่นเองนะครับอย่างต่อมาครับผู้เล่นใหม่ควรรู้นะครับนั่นก็คือผู้เล่นใหม่ทุกคนนะครับสามารถตามหาการ์ดระดับ เอส เอส อาร์ อี เอ็กซ์ ได้นะครับฟรีนะครับเดือนละ ห้า ใบนะครับมาดูกันว่าเราจะหาได้จากที่ไหนนะครับให้เพื่อนๆนะครับกดมาที่คำว่ากระเป๋าครับจากนั้นกดมาที่คำว่าแลกนะครับแล้วก็มาที่คำว่าการ์ดวิญญาณแล้วก็มาที่แลกเปลี่ยนการ์ดวิญญาณครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆสามารถทำได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นแบบสุ่มนะครับเพียงแค่เรานะครับทำการ์ด ยู อาร์ ขึ้นมาหนึ่งใบนะครับใบไหนก็ได้นะครับที่เราคิดว่าเราจะไม่ได้ใช้หรือเป็นใบที่มีค่า status ที่ไม่สวยหรือเป็นการ์ด ยู อาร์ ที่ไม่มี อี เอ็กซ์ นั่นเองนะครับซึ่งเขาเรียกกันว่า ยู อาร์ ปลอมนะครับเราสามารถนำมาแลกตรงนี้ได้นะครับหนึ่งการ์ด ยู อาร์ นะครับสามารถแลกมาเป็นการ์ด เอส เอส อาร์ ระดับ อี เอ็กซ์ ได้นะครับหนึ่งใบซึ่งสามใบตรงนี้นะครับจะเป็นแบบสุ่มนะครับซึ่งเราไม่อาจคาดเดาได้ว่าตัวเกมจะสุ่มมาไหนมาให้นะครับแต่ได้การ์ดหนึ่งในห้าใบนี้อย่างแน่นอนนะครับตรงนี้เราสามารถทำได้เดือนละสามใบนะครับต่อมาคือด้านบนครับด้านบนตรงนี้เราจำเป็นจะต้องใช้การ์ด ยู อาร์ จำนวนสองใบนะครับแล้วก็จะต้องใช้เจ้าผลึกแตกแสงทองตัวนี้เนี่ยห้าสิบชิ้นต่อการแลกหนึ่งครั้งข้อดีของตรงนี้คือเราสามารถกำหนดได้ครับว่าเราต้องการการ์ด ยู อาร์ ใบไหนซึ่งเพื่อนๆสามารถกดเลือกได้เลยนะครับยังมีคำถามอีกมากมายนะครับส่วนขยายคำถามเนี่ยเดี๋ยวลุงจะทำให้อีกทีหนึ่งนะเพื่อไม่ให้คลิปวิดีโอมันยาวจนเกินไปนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันซะก่อนยังไงใครดูแล้วชอบหรือว่ามันมีประโยชน์อย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับฝากกันไปด้วยนะครับกับ Stella Gold Plus บริการเติมเกมออนไลน์ทั้งมือถือและ พี ซี นะครับโดยเฉพาะเกม Soulland ที่ใครกำลังเล่นอยู่ตอนนี้กำลังมองหาแพ็คคุ้มๆอย่าลืมแจ้งแอดมินว่ามาจากช่องของ LUNGFAPZ พิมพ์โค้ด เอฟ เจ ศูนย์ เจ็ด รับรองว่าคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนครับ